ลุงกับป้าเนี่ยเคยแบกแพกไปเที่ยวรอบโลกมารวมทั้งหมด95ประเทศอินเดียจีนญี่ปุน่นเกาหลีใต้ฝรั่งเศสอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์อาร์เจนตินาบราซิลฮอนดูรัสคอสตาริก้าอะไรพวกนั้นซึ่งเราก็ใช้เงินไปแค่2ล้านบาทเอง ทีโมซัมบิกมีแบบแบกเสียมแบกจอบมีมีดมีผ้าอะไรมาค่ะออกมาดักอยู่หน้ารถแล้วก็ไม่มีห้องนะ้าไม่มีใดๆทั้งสิ้นผู้โดยสารก็ลงไปแล้วก็ลงไปแบบว่าโอ้ทุกคนก็นั่งแบบว่าหันหัน,ห,นหันหลังชนกันแล้วก็ฉีกันอะไรกันต่ำมีอีกครั้งนึงคือเหตุการณ์พนักง,งานรถไฟประท้วงและมีการจี้รถเราก็อยู่บนขบวนนั้นด้วย เราไม่เคยนั่งร้านอาหารเลย95ประเทศนะไม่ได้นั่งเลยมีแต่ซื้ออาหารตามร้านสะดวกซื้อชาวบ้านพื้นถิ่นเขากินกันยังไงเราก็กินอย่างนั้นส่วนค่าที่พักเราก็ประหยัดสุดๆตรงไหนนอนฟรีได้เราก็จะนอนเช่นสถานีรถไฟสวนสาธารณะถ้าตรงไหนนอนฟรีไม่ได้ก็หาใช้วิธีเดินทางกันตอนดึกๆแล้วไปถึงเช้าก็คือนอนบนรถไฟอะไรที่มันถูกที่สุดนั่นแหละเราเลือกอันนั้นแต่ว่าเราก็อยู่ได้ ต้องเป็นนักเรียนมัธยมอยู่เนี่ยมีครูเขาจัดทัศนศึกษาในะฝังใจมากเลยเพื่อนเพื่อนรอบๆบตัวเนี่ยไปกันหมดเลยเราไม่ได้ไปอยู่คนเดียวเพราะเราไม่มีตังค์ซื้อตัว๋วทัศนศึกษาก็เลยฝังใจมากว่าสักวันหนึ่งจะต้องไปเที่ยวรอบโลกให้ได้ผมในวัยเด็กก็เยอะอะค่ะเป็นลูกคนโตพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ค่ะขนาดสอบ afs ได้มาติดตรงที่ว่าไม่มีเงินซื้อกระเป๋าเดินทางกับกับเสื้อวอร์โค้ทค่ะแล้วมันไม่ได้ไปอ่ะ คือชีวิตในวัยเด็กลุงกับป้าเนี่ยมีปมคล้ายๆกันคืออยากไปแต่ไม่ได้ไปก็เลยมีความฝันมีความฝันขึ้นเรื่อยๆแต่ชีวิตมันมีขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ยมันต้องหาปัจจัยสี่มาบำรุงตัวเองก่อนพอหลังจากปัจจัยสี่ครบก็ต้องมีความมั่นคงในชีวิตด้วยมียิ่งมีครอบครัวแล้วต้องมีความมั่นคงให้ตนเองมีความมั่นคงให้ลูกด้วยทุกอย่างได้ครอบมทแล้วตอนนี้ก็ถึงความฝันละมาทําความฝันให้เป็นจริง ที่เราทํางานด้วยกันน่ะได้เงินมาป้าก็เก็บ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 ค่ะเก็บเดแบบว่าดูตัวเลขในบัญชีมาเท่านี้แล้วมาเท่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแบ่งเงินออกไปเลยว่าเนี่ยเงินก้อนนี้จะเที่ยวนะเอาอยากเที่ยวร้อยประเทศงั้นประเทศหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้จ่ายสักเท่าไหร่พอถึงช่วงที่แบบว่าเอ้ยตอนนี้ค่างเงินประเทศนี้มันตกนะเราสามารถไปเที่ยวแถวแถวนี้ได้ลุงเขาก็จะเป็นนักวางแผนเราฝัน เราอยากจะทําอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำได้ด้วยตัวเองด้วยสองคน,นฝันด้วยกันก็ต้องทําด้วยกันสองคนไม่ให้ลูกเดือดร้อนไม่ให้ญาติมิตรเดือดร้อนเลยก็เงินที่หามาได้ทั้งหมดส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ใช้ในชีวิตประจำวันคาดว่าเราจะอยู่ไปถึงวันนี้โดยไม่มีรายได้เลย,เยก็เก็บเงินส่วนนั้นไว้และส่วนที่เหลือก็เอามาเที่ยวที่สําคัญที่สุดก็คือเงินที่จะใช้ในบ้านปลายของชีวิตในกรณีที่เราติดเตียงเราจะต้องมีเงินจํานวนนี้อยู่แล้วก็ไม่ให้เดือดร้อนลูก ลานกางเต็นท์ฟรีเนี่ยเราเพราะเราอยากให้คนอื่นเนขาได้มีโอกาสได้เที่ยวบ้างคําว่าฟรีก็คือจะได้ไม่ต้องจ่ายอะไรอยู่สบายๆแล้วเราก็อยากได้เพื่อนด้วยถ้าเราฟรีเออมีคนมาหาเราเขาก็ซื้ออะไรมาทํากินแล้วก็ให้เขาใช้ครัวไปห้องน้ําเราก็มีให้เขาน่าจะมีเพื่อนมานี่คือทําไมถึงต้องทําลานกางเต็นท์ฟรีคนเราเมื่อทําตามความฝันของเราได้อะ มันจะมีศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้คำ a c c o m p h i c c o m e n t มันจะเป็นความปิติอะเป็นความที่มันแบบว่ามันไม่ใช่สุขเฉยๆอะแต่มันเป็นความสุขที่แบบเหมือนมันเพมม,มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝันของลุงอ้อดที่เป็นจริงได้ทุกวันเนี้ยเพราะว่ามีป้าอ้อยเนี่ยคอยเคียงข้างคอยส่งเสริมสนับสน,นุนเวลาไปไหนถ้าไปคนเดียวก็คงไม่อุ่นใจไม่สบายใจถ้าไปกับป้าอ้อยนี่แหละคือคู่ชีวิตที่แท้จริงที่ช่วย สนับสนุนส่งเสริมความฝันของลูกออดให้เป็นจริงขึ้นมาได้